ชอบน้ำปลาร้าแซ่บ เฮ้ย ซุกติเนี่ย ซุกอยู่บ้านติเนี่ย โอ้ย มีแต่คนบ่ปกติเด้อ เป็นจั่งซี้ เอ้า เป็นหยังมันคือฮกทีเนี่ย เนี่ย มันคือฮกแท้ เป็นหยังคือบ่เก็บ เดี๋ยวงูสิมาคาบคอเอาเด้อ บ่เข็ด บ่จื่อ บ่จำ ไปอยู่ไสมาวังหนึ่งหั่นน่ะ อย่าบอกเด้อ อย่าบอกเด้อ เบิ่งหนังอยู่หน้าคอมอะ ได้เอาของไปกินบ่ บ่เด้อ อย่าให้ฮู้เด้อ ว่าเอาของไปกินเบิ่งหนังหน้าคอม บ่แม่นโรงหนังเด้อ บอกหลายเทื่อว่าอย่าอยู่หน้าคอมโดน แล้วก็อย่าเอาของไปกิน มันบ่ดี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สิไปเบิ่งว่าตั๋วบ่ บ่ได้ตั๋วเด้อ ศูนย์นี่นี่ เฮ็ดให้สะอาดเด้อนี่ เฮ็ดให้สะอาด อย่าให้มันหก งูสิบ่ได้มาเข้าเฮือนเฮา เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิสอนเอง ได้ครับ เจ้านาย ไปก่อน เดี๋ยวสิบ่ทัน ของมา สบายมาก
สวัสดีค่ะนักเรียนครูช่อฟ้าเขตจำนงนะจ๊ะโควิด -19 คือไวรัสมันไม่ได้เก่งกว่าเรา ถ้าเราตาย มันก็ตายนะจ๊ะนักเรียน แต่ เราต้องรอดนะจ๊ะนักเรียน นักเรียนคะมาค่ะ พร้อมนะคะฟังให้ทันและก็จำให้ได้นะคะเริ่มค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ EP ที่ 4 การใช้งานและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์อีกรอบค่ะการใช้งานและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ข้อที่ 1 รู้วิธีการใช้งานเบื้องต้น ข้อที่ 2 รู้วิธีการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์เราเข้าสู่โหมดเนื้อหากันเลยนะจ๊ะ ตามมาเลยค่ะ มาค่ะนักเรียนเรามาเรียนการใช้งานและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์กันนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าการใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนั้นเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง 1. เราทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ตลอดเวลานะจ๊ะ การทำความสะอาดนั้นควรถอดปลั๊กไฟที่ต่อกับเครื่องคอมจอและอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆทั้งหมดก่อนทำความสะอาดโดยใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเปล่าหรือน้ำยาทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เช็ดส่วนต่างๆที่เป็นตัวเครื่องหรือกรอบหน้าจอเมาส์คีย์บอร์ดรวมถึงสายไฟคอมพิวเตอร์นะคะ 2. กำจัดฝุ่นที่อยู่บนตัวเครื่อง ใช้แปรงทาสีที่มีขนอ่อนๆนะจ๊ะ หรือแปรงชนิดไหนก็ได้ที่มีขนอ่อนๆเท่านั้น หรือจะเป็นไม้ขนไก่ก็ได้นะจ๊ะ หน้าจอเท่านั้นนะจ๊ะ ใช้ปัดฝุ่นหน้าจอหรือตัวเครื่อง บางรุ่นเท่านั้น หากใช้แปรงที่มีขนหยาบหรือหนาอาจทำให้เป็นรอยได้ หรือใช้เครื่องเป่าลม ไล่ฝุ่นภายในเครื่องนะจ๊ะนักเรียน 3. ตรวจความเรียบร้อยภายในตัวเครื่อง เปิดฝาเครื่องคอมพิวเตอร์ เช็คพัดลมระบายความร้อน และสายไฟที่อยู่ภายใน ไม่ไปพันหรือเกี่ยวอุปกรณ์อื่นๆ โดยเฉพาะไม่ไปขัดขวางการทำงานของพัดลมระบายความร้อน ตัวเคส ซิงค์ การ์ดแสดงผล อีกอย่างนะคะ ห้ามมีสัตว์ประหลาดเข้าไปอยู่ในเครื่องคอมเด็ดขาด โดยเฉพาะหนู แมลงสาบ เป็นต้นนะจ๊ะ 4. การจัดวางคอมพิวเตอร์ ควรจัดวางคอมพิวเตอร์ PC หรือ PC ตั้งโต๊ะที่เราเห็นกันณปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ควรวางให้ห่างจากกำแพงหรือมีช่องว่างด้านหลังจอประมาณ 1 ฟุต เพื่อการระบายความร้อนที่ดีให้ อากาศสามารถพัดเข้าออกได้สะดวกสำหรับโน้ตบุ๊กควรยกระดับด้านล่างของโน้ตบุ๊กให้มีช่องว่างระบายอากาศด้านล่างหรือใช้ฐานรองที่มีพัดลมระบายความร้อนก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะจ๊ะ 5. นำเครื่องคอมเข้าศูนย์บริการหรือร้านซ่อม หากเราไม่สามารถซ่อมเองได้ เราควรนำเครื่องคอมเข้าศูนย์หรือร้านซ่อมคอม เป็นดีที่สุดนะจ๊ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสภาพอุปกรณ์และทำความสะอาดภายในภายนอกเครื่อง ก็จะยืดอายุการใช้งานเครื่องให้ได้นานยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ในส่วนของตัวเด็กแล้ว เด็กห้ามซ่อมเองนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะทำให้คอมพิวเตอร์เสียหายได้นะจ๊ะ 6. จัดการลบไฟล์ที่ไม่ได้ใช้หรือไม่สำคัญออกไป ไฟล์ชั่วคราวที่ระบบปฏิบัติการสร้างขึ้นมา ขณะที่เราใช้งาน หรือไฟล์ต่างๆ ที่ดาวน์โหลดและไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือไม่สำคัญ ก็ควรลบทิ้งจากเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นระยะระยะ ก็จะทำให้เครื่องมีที่ว่างรับข้อมูลใหม่ และอ่านไฟล์ข้อมูลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ 7. จัดระเบียบไฟล์และโฟลเดอร์ ควรจะเก็บไฟล์ไว้โฟลเดอร์แยกเป็นเรื่องเรื่องตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้สื่อถึงไฟล์ข้อมูลที่อยู่ภายใน ก็จะทำให้เราค้นพบไฟล์ ได้สะดวกรวดเร็ว การบันทึกไฟล์ข้อมูลต่างๆที่สำคัญ ควรแยกบันทึกไว้ต่างไดรฟ์กับที่ติดตั้งระบบปฏิบัติการ หากเกิดการติดไวรัสที่ทำการเสียหายการระบบ ก็จะไม่กระทบกับไฟล์งาน 8. ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสในคอมพิวเตอร์ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสตั้งค่าให้โปรแกรมทำการอัปเดตฐานข้อมูลไวรัสทุกครั้งที่เครื่องต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ต และทำการสแกนไวรัสทั้งเครื่องเป็นระยะ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ติดตั้งโปรแกรมที่ละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะบางครั้งโปรแกรมเหล่านี้มักแฝงไวรัสมาติดตั้งในเครื่องด้วยเสมอ ก่อนเปิดไฟล์จากแฟลชไดรฟ์ต้องสแกนไวรัสก่อนทุกครั้งนะจ๊ะ 9. ลบโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานออกจากเครื่อง โปรแกรมหรือเกมที่ติดตั้งไว้แล้ว ไม่ได้ใช้งานอีกแล้วให้ลบออกจากเครื่อง โดยการถอนการติดตั้ง จากระบบปฏิบัติการเนื่องจากโปรแกรมบางประเภทจะทำงานอัตโนมัติหลังจากเครื่องถูกเปิดขึ้นมาทำให้ทรัพยากรเครื่องถูกใช้ไปโดยไม่จำเป็น มีผลกระทบต่อความเร็วในการประมวลผลเครื่อง หากลบไฟล์ของโปรแกรมจากโฟลเดอร์โดยตรง เพราะอาจทำให้ระบบปฏิบัติการทำงานผิดพลาดได้ 10. การใช้งานที่ถูกวิธีเปิดหรือปิดเครื่อง ให้ถูกวิธีนะจ๊ะ ก็ควรศึกษาถึงการใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธี ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เพื่อทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ในสภาพดี เราได้ใช้งานนานและคุ้มค่ายิ่งขึ้น รวมถึงขจัดปัญหาระหว่างการใช้งานได้อีกด้วยนะจ๊ะ ครูจะขอขยายความในเรื่องการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์กับ เรื่องการใช้งานที่ถูกวิธีเปิดปิดเครื่องคอมให้ถูกวิธีนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าการบำรุงรักษาทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นั้นเราควรทำอย่างไรบ้างนะจ๊ะ 1. ไม่ควรทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ณขณะเครื่องยังเปิดอยู่ เป็นอย่างไรเนาะมาดูสิคะถ้าเครื่องยังเปิดอยู่แบบนี้นะคะห้ามทำความสะอาดเด็ดขาดห้ามเอาผ้าเปียกชุบน้ำมาเช็ดนะจ๊ะหรือว่าทำความสะอาดบางอย่างได้นะจ๊ะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามีรอยนิดๆหน่อยๆเราก็ใช้แปรงขนอ่อนปัดออกนะจ๊ะเท่านี้ก็พอใช้งานได้นะคะก็ทำได้นิดหน่อยนะจ๊ะนักเรียนนะ ในส่วนของ การใช้ผ้าเปียกผ้าชุบน้ำในการทำความสะอาดของคอมพิวเตอร์ นั้นห้ามเด็ดขาดนะจ๊ะนักเรียนอันนี้คือข้อห้ามที่สำคัญมากห้ามเอาไปชุบหน้าจอเด็ดขาดแต่ถ้าบิดหมาดๆแล้วให้เช็ดที่ตัวเครื่องคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็ขอบตรงจอที่เป็นขอบดำๆพลาสติกนะคะ ในส่วนของหน้าจอห้ามเด็ดขาดแต่ต้องหมาดจริงๆนะคะ ผ้าชุบน้ำนั้นจะต้องบิดให้แบบ ไม่เหลือแม้กระทั่งหยดน้ำนะคะนักเรียนนะ มาดูข้อต่อไปเลยจ้ะ อย่าใช้สบู่น้ำยาทำความสะอาดเพราะจะทำให้ระบบเครื่องคอมพิวเตอร์เกิดความเสียหายและ 4 ไม่ควรฉีดสเปรย์ทุกชนิดไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่แล้วค่ะ2ชนิดนี้ห้ามทำเด็ดขาดจะทำให้คอมพิวเตอร์เราเสียหายได้นะคะห้ามใช้สบู่ห้ามใช้สเปรย์นะคะนักเรียนห้ามเด็ดขาดนะคะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะจ๊ะ 5. ไม่ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นักเรียนดูจากภาพแล้วนี้ก็คงรู้ใช่ไหมว่าเครื่องดูดฝุ่นหน้าตาเป็นยังไงจ๊ะห้ามใช้นะจ๊ะแล้ว 6 ให้ใช้ผ้าแห้งแปรงขนนุ่มและควรใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ตามที่คู่มือกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผ้าแบบนี้นักเรียนคงเคยเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เป็นน้ำยาที่ใช้เฉพาะด้านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะจ๊ะใช้แปรงขนนุ่มนะจ๊ะปัดฝุ่นนะจ๊ะใช้ผ้าแห้งสามารถเช็ดได้นะจ๊ะอันนี้คือถูกต้องนะจ๊ะในส่วนตรงนี้อุปกรณ์ต่างๆเรามาดูด้านต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ไม่ควรดื่มน้ำชากาแฟณขณะใช้คอมพิวเตอร์ไม่ควรกินของขบเคี้ยวอาหารใดๆขณะทำงาน ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงมาใกล้ณขณะใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะจะน่ารักแค่ไหนนะจ๊ะก็ห้ามนำมาอยู่ใกล้เรานะคะอยู่ไม่ได้นะจ๊ะอยู่ไม่ได้ สิ่งของพวกนี้คือเป็นของต้องห้ามหมดเลยนะคะ 10 เมื่อเลิกใช้คอมพิวเตอร์ให้ถอดปลั๊กทุกครั้ง นี่เป็นข้อสำคัญมากว่าเวลาเราใช้งานทุกครั้งแล้ว เราก็ต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิด spark ได้ เวลามีไฟฟ้าลัดวงจรนะคะทำให้คอมพิวเตอร์เราอาจจะเสียหายหรือลัดวงจรได้นะจ๊ะ นี่คือเราต้องถอดปลั๊ก ที่สำคัญต้องถอดปลั๊ก อีกรอบนะคะ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มาเลยค่ะ ต่อไปเป็นการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นแบบ ถูกวิธีคือการเปิดเครื่อง หัวข้อที่ 1 คือการเปิดเครื่องนะคะ การเปิดเครื่องคอม เราควรเปิดแบบไหนนะคะนักเรียนนะ 1 ควรเสียบปลั๊กไฟทุกเส้นที่ต่อจากเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 กดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่องจะมีไฟติดที่เครื่องและแป้นพิมพ์ 3 เปิดสวิตช์จอภาพจะมีตัวอักษรขึ้นบนจอ และเริ่มเข้าสู่โปรแกรม 4 ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่ม Start จะปรากฏกลุ่มงานให้เลือกใช้ 5 ใช้เมาส์คลิกที่โปรแกรม จะปรากฏแถบรายชื่อโปรแกรมต่างๆให้เลือก 6 คลิกชื่อโปรแกรมที่ต้องการใช้งาน โปรแกรมงานก็จะถูกเปิดขึ้นทันที เดี๋ยวครูจะพามาดูตัวอย่างจาก วิดีโอกันนะคะ การเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์อันดับแรก เราต้องเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยทุกเส้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคอมพิวเตอร์จะมีทั้งหมด 2 เส้นนะคะในสายไฟนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็มากดปุ่ม power ปุ่ม power นี้ จะแต่ละเครื่องจะอยู่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วเมาส์กับคีย์บอร์ดไฟก็จะติดหน้าจอ เราก็เปิดหน้าจอให้เรียบร้อย ไฟหน้าจอก็จะติดด้วยนะคะ เครื่องกำลังรันนะจ๊ะนักเรียน เรารอสักครู่ให้เครื่องรันให้เสร็จนะจ๊ะ พอเครื่องรันเสร็จแล้ว เวลาเราอยากใช้งานโปรแกรม เราไปคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลื่อนเลือกโปรแกรมที่เราต้องการใช้งาน อันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างโปรแกรม Photoshop นะจ๊ะ พอครูคลิกแล้วโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเวลาเราอยากใช้งานอะไรเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เรียกขึ้นมาใช้งาน แต่พอเราอยากที่จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เราต้องทำไง เราก็ปิดโปรแกรมออกมานะจ๊ะ เรามาดูวิธีที่ 2 ในการปิดเครื่องนะจ๊ะ การปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ปิดยังไง มีวิธีด้วยนะจ๊ะ 1. คลิกที่ปุ่ม Start 2. เลื่อนเมาส์คลิกที่คำสั่ง Shutdown 3. คลิกปุ่มโอเค 4. รอสักครู่ เครื่องจะเริ่มทำงานปิดระบบต่างๆของคอมพิวเตอร์ 5. จากนั้นเครื่องจะดับเอง 6. ยกเว้นจอภาพให้กดสวิตช์ปิดจอด้วยแล้ว ถอดปลั๊ก เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะจ๊ะ วิธีการปิดเครื่อง ไปเลยจ้ะ ขั้นตอนการปิดเครื่องไปที่ปุ่ม Start นะคะเราไปเลื่อนมาไปที่ Shutdown คลิกที่คำสั่ง Shutdown แล้วก็รอโปรแกรมให้มันหยุดการทำงาน แล้วก็ปิดหน้าจอให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราต้องปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้คอมพิวเตอร์เราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะก็จบกันแล้วนะคะเด็กๆ มาเข้าสู่โหมดทดสอบกันเลยจ้าโจทย์มาค่ะ การเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขั้นตอนแรก ควรทำอย่างไร จับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ มาดูคำตอบกันจ้า ควรเสียบปลั๊กไฟทุกเส้นนะคะ ใครตอบถูกรับไปเลย คนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ พยายามและสู้ต่อไป สามารถย้อนไปดูคลิปเนื้อหาได้นะจ๊ะ สู้ๆค่ะ ต่อเลยค่ะ โจทย์มาค่ะ การปิดเครื่องคอมพิวเตอร์สุดท้าย ควรทำอย่างไร จับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ มาดูคำตอบกันเลยนะจ๊ะ ควรถอดปลั๊กไฟทุกเส้นนะคะ ใครตอบถูกรับไปเลย คนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ พยายามและสู้ต่อไป สามารถย้อนไปดูคลิปเนื้อหาได้นะจ๊ะ สู้ๆค่ะ ต่อเลยค่ะ โจทย์มาค่ะ ภาพใดปฏิบัติได้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูภาพที่1กันนะคะ ถูกต้องค่ะ มาดูภาพที่2กันนะคะ ผิดนะคะ ใครตอบถูกรับไปเลย สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ พยายามและสู้ต่อไป สามารถย้อนไปดูคลิปเนื้อหาได้นะจ๊ะ สู้ๆจ้า ต่อเลยค่ะ โจทย์มาค่ะ จากภาพอุปกรณ์ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ชิ้นไหนถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูคำตอบกันเลยนะจ๊ะ ชิ้นที่1ถูกต้องนะคะ ชิ้นที่2ผิดนะคะ ชิ้นที่3ถูกต้องค่ะ ชิ้นที่4ถูกต้องค่ะ ชิ้นต่อไปถูกต้องค่ะ ผิดนะคะ ผิดค่ะ คนที่ตอบถูกรับไปเลย คนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ พยายามและสู้ต่อไป สามารถย้อนไปดูคลิปเนื้อหาได้นะจ๊ะ สู้ๆจ้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP 4 การใช้งานและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ กับการทำแบบทดสอบ ที่รักของคุณครู ที่รักคะ ที่รักขา ที่รักคนไหนที่ตอบถูกหมด รับไปเลยค่ะ ในส่วนของคนไหนที่ยังตอบไม่ถูก ไม่ต้องผิดหวังและเสียใจนะจ๊ะ ย้อนไปทบทวนความรู้เรียนซ้ำๆ เรียนบ่อยๆ นักเรียนจะเก่งเองนะจ๊ะ เพราะครูช่อฟ้ากล่าวไว้เช่นนั้นค่ะ ครูช่อฟ้าเป็นกำลังใจให้เสมอนะจ๊ะ สู้ต่อไป สู้ๆค่ะ ครูช่อฟ้ามีรางวัลสำหรับคนขยันมาแจก โปรที่ 1 นักเรียนอธิบายสรุปวิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ ที่ช่องแสดงความคิดเห็นลงชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นักเรียนรับดาวสะสมแต้มไปเลย 5 ดาว นักเรียนได้ครบ 100 ดาว มาขอรับรางวัลพิเศษจากครูช่อฟ้าได้เลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โปรที่ 2 นักเรียนทำใบงานที่ 4 เรื่องการใช้งานและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นำส่งครูด้วยวิธีใดๆก็ตาม รับไปเลย 10 คะแนน ก่อนจากกัน ถ้ารักครูช่อฟ้า อย่าลืมใส่แมสนะจ๊ะ เอ๊ะ เกือบลืม เดี๋ยวจบคลิป ต้องไปดูช่อฟ้าปลาสด ทำงานไม่รู้ทำถึงไหน เสร็จยังไม่รู้ จำไว้นะคะนักเรียน เราต้องรู้จักทำความสะอาดบ้าน อย่าให้รก ไม่อย่างนั้น เราจะมีเพื่อนมาเยี่ยม งูจ้ะนักเรียน กูวิ่งหนีประจำทุกปี ไหนจะเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นอีกนะจ๊ะนักเรียน คอมพิวเตอร์ก็ต้องดูแลรักษาความสะอาด อย่านำอาหารเครื่องดื่มมารับประทาน ระหว่างนั่งอยู่หน้าคอมนะจ๊ะ และควรใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะเด็กๆ พอเลิกใช้งานที่สำคัญ อย่าลืมถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ครูช่อฟ้าขอฝาก YouTube ช่องช่อฟ้าปลาร้าสด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปครูช่อฟ้านะคะ ครูช่อฟ้าขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
สบายสบาย ไม่ยากอะไรนะคะ ก็แค่เหนื่อยจำไว้นะเด็กๆ อย่าทำให้มันรกแบบนี้ เราต้องทำทุกครั้งที่มันกำลังจะเริ่มรก อย่าให้มันรกมากขนาดนี้ ไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นสภาพนี้ล่ะค่ะ โอ้ยเหนื่อยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ